รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคณิตศาสตร์มันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ตั้งแต่ในครัวไปจนถึงป้ายลดราคาสินค้าในห้างเลย วันนี้เราจะมาไขความลับของเจ้า สาม สิ่งนี้กันครับ อัตราส่วน สัดส่วน แล้วก็ร้อยละ รับรองเลยว่ามันคือเครื่องมือที่จะทำให้เรามองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เคยเป็นไหมครับ อารมณ์แบบอยากจะทำเค้กสูตรเด็ดเพิ่มเป็น สอง เท่าเป๊ะๆ แต่ก็แบบกลัวว่ารสชาติมันจะเพี้ยนไปหรือเปล่า หรือเวลาเดินห้างแล้วเห็นป้ายเซลล์ตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะ อันนี้ลดจริงหรือแค่หลอกเรา ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะคำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นี่แหละ โอเค แผนของเราวันนี้ก็คือเราจะเริ่มจากพื้นฐานสุดๆเลย คือเรื่องอัตราส่วนครับ พอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะไปต่อกันที่อัตราส่วนที่เท่ากัน ว่าจะขยายส่วนมันยังไง จากนั้นก็จะขยับไปใช้เครื่องมือแก้ปัญหาในชีวิตจริงอย่างสัดส่วน แล้วก็ปิดท้ายด้วยร้อยละ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆ จบการอธิบายครั้งนี้ไปเนี่ย รับรองว่าปัญหาที่ว่ามาตอนแรกกลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ไปเลย เอาละครับ พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือ อัตราส่วน หรือที่เราจะเรียกมันแบบเท่ๆว่า ภาษาแห่งการเปรียบเทียบ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ อัตราส่วนก็คือการที่เราจับของสองอย่างมาเทียบกัน แค่นั้นเลยครับ ไม่ว่าหน่วยมันจะเหมือนกัน หรือต่างกันก็ได้ มันเหมือนเป็นไม้บรรทัดพื้นฐานที่สุดเลยอะที่เราเอาไว้วัดความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานี่แหละครับ เวลาเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราเจออัตราส่วนตลอดเลยนะ อย่างป้ายนี้เลยครับ ไข่ไก่เจ็ดฟอง ราคา ยี่สิบแปด บาทเนี่ยนี่แหละครับ อัตราส่วนแบบเต็มๆเลย คือมันกำลังเปรียบเทียบจำนวนของไข่กับราคาของมันนั่นเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ในสนามบอลก็มี อย่างผลคะแนน สี่ ต่อ สาม เนี่ย มันก็คืออัตราส่วนเหมือนกัน ที่กำลังบอกเราว่าทีมไหนยิงได้มากกว่าทีมไหน เห็นไหมล่ะครับว่ามันซ่อนอยู่ทุกที่จริง แต่มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่สำคัญแบบสุดๆ เลยนะครับ ก็คือในโลกของอัตราส่วนเนี่ยลำดับคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ A ต่อ B เนี่ยมันไม่เท่ากับ B ต่อ A เด็ดขาด ลองนึกภาพตามนะครับ เจ็ด ต่อ ยี่สิบแปด คือไข่ไก่ เจ็ด ฟองราคา ยี่สิบแปด บาท แต่ถ้าเราแค่สลับที่มัน กลายเป็น ยี่สิบแปด ต่อ เจ็ด มันจะกลายเป็นไข่ ยี่สิบแปด ฟอง ในราคาแค่ เจ็ด บาท โอ้โห ความหมายมันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องเค้กของเราครับ ถ้าเราอยากจะทำสูตรเดิมเป๊ะๆ แต่ขอขนาดใหญ่ขึ้นล่ะ เราจะเพิ่มส่วนผสมยังไงให้รสชาติมันไม่เพี้ยนไป มาหาคำตอบกันในหัวข้อนี้เลยครับ อัตราส่วนที่เท่ากัน การขยายส่วน หลักการของมันเนี่ยง่ายนิดเดียวเองครับ มีแค่คูณเข้าหรือหารออกด้วยเลขตัวเดียวกันเป๊ะๆทั้งสองฝั่งอ่ะสมมุติว่าสูตรเค้กของเราใช้แป้ง สอง ส่วน ต่อน้ำตาล หนึ่ง ส่วน ถ้าเราอยากทำเค้กให้ใหญ่ขึ้นเป็น สอง เท่า ก็แค่เอา สอง คูณเข้าไปทั้งคู่เลย ก็จะกลายเป็นแป้ง สี่ ส่วน ต่อน้ำตาล สอง ส่วน เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีเรื่องน่าคิดอยู่อย่างหนึ่งครับ สมมุติว่ามีนักเทนนิสคนหนึ่งเนี่ยเขามีอัตราส่วนการชนะอยู่ที่ สาม ต่อ สอง เซตคำถามคือ ถ้าให้เขาแข่ง สิบ เซต เขาจะต้องชนะ หก แพ้ สี่ แบบเป๊ะๆเสมอไปหรือเปล่าคำตอบก็คือ ไม่แน่ครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันมีเรื่องของฟอร์มการเล่น มีปัจจัยอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวด้วยไงครับ นี่แหละครับคือจุดที่คณิตศาสตร์มันต้องมาเจอกับโลกความจริง โอเค พอเราเข้าใจเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาอัปเกรดเครื่องมือของเราไปอีกขั้นแล้วครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับสัดส่วน บอกเลยว่านี่คือพระเอกตัวจริงในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเลยล่ะครับ อ่ะ เรามาลองดูโจทย์ปัญหานี้กันนะครับ สมมุติว่าหัวใจของคนเราเนี่ยเต้น หก ครั้งในทุกๆ ห้า วินาที คำถามก็คือ แล้วถ้าใน หนึ่ง นาทีเต็มๆ หรือก็คือ หกสิบ วินาที หัวใจจะเต้นกี่ครั้งกันนะ เอาละครับ เราจะใช้พลังของสัดส่วนนี่แหละ มาหาคำตอบกันครับ วิธีทำก็คือ เราจะตั้งสัดส่วนขึ้นมาครับ โดยการจับเอาอัตราส่วนที่เรารู้อยู่แล้ว มาวางให้มันเข้ากับอัตราส่วนที่เราอยากจะรู้ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว ก็คือ หก ครั้งต่อ ห้า วินาที ส่วนฝั่งขวาคือสิ่งที่เรากำลังตามหา ก็คือจำนวนครั้งที่เราไม่รู้ให้เป็น x ไปก่อน ต่อ หกสิบ วินาทีพอเอามาเขียนเป็นสมการก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ หก ส่วน ห้าเท่ากับ x ส่วน หกสิบ พอได้สมการมาแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาคิดเลขกันแล้วครับ เราจะใช้วิธีที่เรียกว่าการคูณไขว้ ง่ายๆเลยก็คือ เอาตัวเลขที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมาคูณกัน แล้วก็หารด้วยตัวที่เหลือ ในเคสนี้ก็คือเอา หกสิบ ไปคูณ หก แล้วก็เอาผลลัพธ์มาหารด้วย ห้า ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดสิบสอง ครั้งนั่นเองครับ เป็นไงล่ะครับ พลังของสัดส่วนสุดยอดไปเลยใช่ไหม และแล้วก็มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้าย ที่ผมเชื่อว่าทุกคนคุ้นเคยกันดีมากๆ แต่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า จริง ๆ แล้วมันคือญาติสนิทของอัตราส่วนเลยนะ นั่นก็คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียกกันติดปากนั่นเองครับ ให้คิดภาพตามแบบนี้ครับ ร้อยละเนี่ยมันก็คืออัตราส่วนชนิดพิเศษ ที่ถูกจับมาแปลงให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ก็คือเทียบกับร้อยนั่นเอง มันเหมือนกับเวลาที่เราอยากจะเทียบค่าเงินหลาย ๆ ประเทศ เราก็ต้องแปลงทุกสกุลให้เป็นเงินดอลลาร์ก่อน จะได้เทียบกันง่าย ๆ เปอร์เซ็นต์ก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลยครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองแปลงอัตราส่วน สี่ ต่อ ห้า ให้กลายเป็นร้อยละกันดูดีกว่าครับ เป้าหมายของเรามีแค่อย่างเดียวเลยครับ คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขข้างหลัง หรือตัวส่วนเนี่ยมันกลายเป็น ร้อย ให้ได้ จาก สี่ ส่วน ห้า เนี่ย เราก็ต้องคิดว่า เอ๊ะห้าคูณอะไรได้ ร้อย นะ ซึ่งก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ พอเรารู้แล้วเราก็แค่เอา ยี่สิบ เนี่ยไปคูณทั้งข้างบนและข้างล่างเลย มันก็จะกลายเป็น แปดสิบ ส่วน ร้อย นั่นเอง แล้วทันทีที่ตัวส่วนข้างล่างมันกลายเป็น ร้อย ปุ๊บ ตัวเลขข้างบนเนี่ยมันก็จะกลายร่างเป็นเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้น สี่ ต่อ ห้า ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เอาละครับ เราเดินทางกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ถึงเวลาที่จะลองมองย้อนกลับไปดูภาพรวมของทั้งหมดที่เราคุยกันมาอีกสักครั้ง ตั้งแต่เรื่องไข่ไก่ในตลาด ไปจนถึงป้ายลดราคาในห้างเลย เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันคือภาษาแห่งการเปรียบเทียบทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ต่อ ยี่สิบแปด ของราคาไข่ สาม ต่อ สอง ของคะแนนบอล หก ต่อ ห้า ของอัตราการเต้นของหัวใจ หรือแม้กระทั่งป้ายลดราคา ที่สุดท้ายแล้วมันก็คือการเปรียบเทียบกับ ร้อย ทั้งหมดนี้คือเรื่องเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันเล่นๆนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราเข้าใจภาษาแห่งอัตราส่วนกันแล้ว ลองมองไปรอบๆตัวอีกทีสิครับ ว่ามีอะไรที่ดูเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างหรือเปล่า ลองสังเกตดูนะครับ แล้วจะพบว่าคณิตศาสตร์มันซ่อนตัวอยู่ทุกที่รอบตัวเราจริงๆครับ